สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะน้องพราวก็เพิ่งไปสระผมมานะคะ ก็วันนี้นะคะน้องพราวก็จะมารีวิวสองอย่างนะคะ ก็คือสลามนะคะที่น้องพราวทำเอง อันนี้กล่องของคุณแม่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็สกุชชี แต่เดี๋ยวน้องพราวขอรีวิวสลามก่อนนะคะ นี่นะคะสลามค่ะ น้องพราวเอาสี กาวผสม จริงๆแล้วมันเป็นสำเร็จแหละ มันมีกาวสีชมพูสีม่วงสีฟ้าสีเหลืองนะคะ ก็คือเดี๋ยวพาไปหยิบของน้องมา นี่ของน้อง ของน้องๆนะคะ น้องไปโรงเรียนค่ะ น้องเลยก็ไม่เห็น นะ เราไม่แน่ใจค่ะลองดู เนี่ยค่ะของพราวก็จะใส่กากเพชรเยอะไปหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องพราว นี่ค่ะใส่มากเลยนะคะ เรามาฟังเสียงจิ้มกันเถอะค่ะ นี่ค่ะ เสียงอาจจะไม่ค่อยมีนะคะ นะคะ อันนี้ของพราวนะคะต่อไปก็จะมารีวิว ของเด็กคนไหนดี เดี๋ยวนับก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเครีวิวของนี่ก่อนนะคะของน้องพอดีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ของน้องพอดีทำเป็นอันแรกนะคะ มันอาจจะแข็งก่อนหน่อยเพราะว่า มือหนักไปนิดใส่น้ำยาสลามไปเยอะหน่อย สละใส่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวให้ฟัง เสียง จิ้ม อันนี้ก็มีเสียงอยู่นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเสียง นี่นะคะอันต่อไปก็สีโอ้ย อันนี้คือสีม่วงนะคะ ขออภัยค่ะ อันนี้คือสีม่วงค่ะ
รู้ไว้แต่งงานแล้ว
แล้วทำไมเขาถึงเลือกผู้หญิงที่แต่งแล้วล่ะ
ผมไม่รู้ ใช้โอกาส
อาจจะมีแสงเลยนะคะ เดี๋ยว
ระบุรูปพรรณผู้หญิงได้ไหม
ต่อไปก็สีทอง นะคะ สีทอง สวยมาก
ผมชอบเลยนะ
อาจจะขาดง่ายหน่อยนะคะ เพราะว่าใส่น้ำยาสลามเยอะเกินไปอ่ะ
สองคนแย่มากเลย
เสียใจด้วย อันนี้ของเพอร์รี่
เขาแต่เราไม่คิดว่า
เอาแอบมารีวิว
ปรากฏว่าเขาเป็นคนช่วย
ใส่มาก
จีบสาวโดยที่แต่งงานแล้ว
อันนี้กลิ่นวานิลานะคะ อันนี้ก็กลิ่นวานิลา แต่ของพราวไม่ใส่กลิ่น หรือเปล่า จำไม่ได้
เขาช่วยให้
เดี๋ยว ให้ฟังเสียงจิ้มก่อนลืม
เราจะได้รูปพรรณให้ฉันเข้าห้องทำงานสักครั้งฉันจะรีบโทรไปนะ
เพราะว่านะคะ ถ้าสามกล่องเนี้ยมาผสมกันมันจะ perfect มาก อันนี้ก็ไม่ค่อยมีเสียง ไม่ perfect เท่าไหร่อ่ะ ต่อไปเป็น นี่ นี่ มันเป็นรูป พายค่ะ เนี่ยค่ะ แพ็กเกจน่ารักมากเลยนะคะ เพื่อนๆดู เราจะมาบีบกัน เดี๋ยวดมกลิ่นก่อน หอมมาก อือหือ น้องพาวมีเรื่องจะมาบอก น้องพาวได้ตั้งช่องของตัวเองแล้วนะคะ แล้วน้องพาวเดี๋ยวน้องพาวก็จะทยอยทยอยลงนะคะ นี่ค่ะ สโลว์มากเลยนะคะ ขอนอกด้วยก่อน สโลว์มาก ไม่สโลว์เท่าไหร่ค่ะ
ฉันก็อยากไป
นั้น ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืม กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะนั่นคนนี้
หรือว่ากดติดตามก็ได้นะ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 บ๊ายบาย
ผมรู้ผมไม่